เริ่มต้นไอ้ว่า
พี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ พร้อมกับหัวหน้าบอยศิริชัย
บ้าน
คุยกันเรื่องการแสดงหลัง
อิหยังก็ออฟฟิศเพิ่นน่ะสำนักงานเพิ่นมันอยู่สำนักงานเพิ่นอยู่ปันนาปากซอยบ้านเฮาเนาะ
เวทีค่ะ
เยี่ยวกัน
ทางเออ
ตรงขาม
คือเข้าซอยข้างบ้านบิ๊กเลยข้างสำนักงานเลยเด้ไปบ้าน JPI อะมันเข้าทางหลังหันได้
ออนแมน
บัดทีนี้อั่นยามรถบัสเพิ่นจอดนะเด็กน้อยก็พากันขนของขนขึ้นขนลงยามเพิ่นสิออกงานยามเพิ่นสิกลับบ้านก็ผ่านไปเรื่อยเห็นโทมตลอด
ถ้าดูหากัน เห็นอยู่ดิ อ๋อ
รถบัสคันหนึ่ง รถบัสบริษัท ที่อ้าย
รถบัสเดียวกันล่ะ
อืม
รถบัสก็ของพี่บอยแนะนำ
ที่จริงคือมีหยังผมเป็นคนเปิดอยู่แล้วเนาะน้องถามเรื่องรถบัสก็อยากได้รถแต่งตัวเนี่ยรถคือจั่งรถบ้านเพราะปกติรถแบบนี้มันบ่ได้มีขายเนาะรถมีขายมันมีอยู่ครับมันหรูพร้อมหมดล่ะหรูแล้วก็สามารถคันมีเงินไปซื้อมาได้เลยจะเอาแบบหรูแต่ว่ามันบ่ตอบโจทย์
สีแพงกันเนาะ
พอมาใช้ประโยชน์อีหลีอันนี้ผมก็เฮ็ดเองผมก็เลยบอกว่าอ้ายเฮ็ดจั่งใดอ้ายก็ไปซื้อรถอ้ายไปซื้อรถมือสองมาก็มาจ้างช่าง built-in มาแล้วแต่ว่าของอ้ายมันเฮ็ดอยู่สุรินทร์แต่ว่าที่จริงช่าง built-in ขอนแก่นเราเฮ็ดก็ได้
ขอนแก่น คุณล่ะปีหน้างานหลายอยู่ดีไม่แห้งกับสิเฮ็ดปีนี้
สวนก็เจ้าเดียวกันอยู่แม่นบ่
เจอแล้วกัน
เออนั่นล่ะเห็นบ่
สวนออกแบบได้สวยมากพี่บอยที่เจ้าแนะนำเข้ามาน่ะ
แต่พี่บอกเลยว่าช่างสวนเจ้านี้คืออ้าย
เลิศจริงๆ
คือเราเคยเจ็บกับการงานก่อสร้างกับคนทำงานมาเยอะแต่ว่าเราเจอ อย่างเช่นผู้รับเหมาก่อสร้างเจ้าไหนที่ชัวร์ผู้รับเหมาเฮ็ดสวนหรืออิหยังที่ชัวร์จั่งซี้ผมอยากแนะนำเลยเพราะว่า โดยเฉพาะหมู่พวกที่สิสร้างอิหยังมันจั่งสิบ่ได้ผิดหวังจั่งสิบ่ได้เสียใจแหมครับเพราะว่าเราเคยเจ็บเคยเสียใจกับแบบนี้มาแล้ว
เขาออกแบบให้เราดีมากคือเขาทำภาพแบบสามมิติทำอะไรแบบนี้เลิศมากเลย
ใช่ครับ แล้วเขาทำ BOQ มาถ้าเราไม่เอาตรงไหนเราก็ตัดถ้าเราอยากเพิ่มตรงไหนเราก็
ตัดเยอะอยู่ ตัดเยอะมันเป็นงบแต่ก็ทำแบบตามแบบ
พี่น้อง
แต่ว่าพี่บอยคนแนะนำมานะสวนอันนี้เป็นคนทำ
บ่ แต่แกทำคุ้มอยู่มันไม่ใช่แค่ต้นไม้เด่นผู้ใหญ่บ้านก็ใช่ครับงานพวกสวนพวก
งานหินงานพื้นงาน
ต่างๆเป็นของเขาหมดเลยของอ้ายยังพวกรูปปั้น
มันเป็นซ้ำฮิตไม่หมดเลยแหมมันเป็นพื้นเป็นปูน
น้ำพุพวกอะไรแล้วก็ระบบน้ำระบบเขาเรียกว่าอะไรระบบบำบัดน้ำถ้าบ่ชัวร์นี่ก็แย่อีกเดะน้ำท่วมมานี่คือจบ
มูลปุย ใช่แล้วกันก็เอฟเขาจัดของพี่บอยคือที่โรงแรมอ่ะหอประชุมอ่ะ
มาลองเบอร์
ก็เลย จัดการเลย
บ้านแหมว่าแม่น
สวัสดีครับคุณแม่
มหาวิทยาลัย
ป๊าดที่โธ
บ้านเพิ่นมหาวิทยาลัย
แบบบ้านผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์พี่น้อง
ทำไปเพราะได้มีบอกทายรูทายอย่างตัว
มันใช้ได้หลายอย่างทำเป็นสตูดิโอถ่ายรูปหรืออาจจะทำเป็นจัด
ตอบโจทย์อยู่งานอินฟูน่ะ
ใช่จัดมินิแคมปิง